พวกคุณอยากฟังอะไรที่น่าสนใจไหม มันมีคนคนหนึ่งเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่เหล่าแก๊งระดับท็อปทั่วโลกต่างหวาดกลัวมากที่สุด เขาก็คือ Pietro และสิ่งที่น่าตกใจเกี่ยวกับนักฆ่าคนนั้น ก็คือเขาเป็นคนแก่ที่อยู่ในวัย 60 ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามปกติแล้วแล้วก็ เขาคงจะทิ้งร่องรอยของเขาไว้เป็นตำนานสืบต่อไป แต่ว่าตอนนี้กำลังมีนักฆ่านับพันคนไล่ล่าตัวเขาอยู่ และเขาก็สูญเสียเงินทั้งหมดของเขาไปแล้วด้วย แบบนั้นมันน่าสมเพชมากเลยไม่ใช่หรือไง คนที่เป็นตำนานผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อองค์กรของเขา ตอนนี้กลับถูกตามฆ่าซะเอง คนคนนั้นเป็นนายใช่ไหม Pietro แต่ว่านายรู้ไหม เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลย มีดวงตานับพันคู่กำลังตามหาจับจ้องนายอยู่ และพวกเขาก็ต่างไล่ล่าตัวนาย และทำไมนายถึงยังไม่ตายสักทีล่ะ และยังไม่ต้องพูดถึงว่าไม่มีใครหาตัวนายได้พบอีก ฉันรู้ว่านายเป็นตำนาน แต่ว่าแบบนั้นน่ะมันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่นายอยากจะรู้คำตอบจริงๆเหรอ ต่อให้พวกนายมีตานับพันคู่ ไม่สิ ต่อให้เป็นนับหมื่นคู่กำลังตามหาตัวฉันอยู่ แต่ว่าพวกนายไม่มีทางหาฉันเจอหรอก ทำไมกันล่ะช่างน่าเสียดายจริงๆ แต่ว่า Pietro ที่พวกนายกำลังมองหาอยู่นั้น ไม่มีทางหรอกน่า มันเป็นไปไม่ได้ Pietro นี่นาย <sighs> นี่นายคือ Pietro อย่างนั้นเหรอ Killer Pietro สุภาพบุรุษนักฆ่า เมื่อ3 เดือนก่อน คุณเจ้าของร้าน ฉันบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณยังขืนทำแบบนี้ต่อไปมันจะแย่จริงๆนะ คุณไม่ยอมรับสายของพวกเรา แล้วคุณก็ไม่ยอม admit อีกด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ คุณคงจะมีชีวิตอยู่ได้ อีกไม่ถึง3 เดือนหรอกนะ ฉันไม่กลัวความตายหรอกนะ ฉันใช้ชีวิตโดยเดินอยู่บนเส้นระหว่างความเป็นและความตายมาตลอดชั่วชีวิต ฉันได้ทุ่มเทให้กับงานของฉันมาตลอด50 ปี ฉันไม่มีความรู้สึกเสียใจอะไรทั้งสิ้น ฉันใช้ทั้งชีวิตของฉันโดยที่ไม่มีความเสียใจต่อสิ่งใด มันเป็นแบบนั้นเสมอมา แต่ว่าตอนนี้ฉันมาคิดคิดดูแล้ว ฉันไม่เคยถ่ายรูปตัวเองแม้แต่ครั้งเดียวเลย ร้านหนังสือเก่าฮันน่า สวัสดีค่ะ ฉันต้องการหาหนังสือเรียนมัธยมต้นหน่อยค่ะ ยินดีต้อนรับครับ พวกเรามีหนังสือทุกเล่ม ยกเว้นแต่เล่มที่เราไม่มีเท่านั้น คุณพอจะมีหนังสือเรียนระดับม.ต้นไหม แน่นอนสิ พวกเรามีหนังสือเรียนทุกเล่ม ที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1960 ถึงปี 2020 รวมถึงหนังสือเรียนของต่างประเทศด้วยนะ และหนังสือเรียนปีไหนล่ะที่เธอต้องการ ขอเป็นเล่มล่าสุดก็แล้วกันค่ะ ฉันจะเอาไปฝากน้องสาวของฉัน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่เธอไปโรงเรียนม.ปลายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนั่นใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่เธอน่าจะอยู่ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหม ฉันเห็นสีป้ายชื่อของเธอนะ ใช่แล้วค่ะ นี่คุณรู้สีของป้ายชื่อด้วยอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฉันรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หืม เออน่ะนี่มันไม่ใช่หนังสือที่ฉันต้องการซะหน่อย ฉันมีเงินแค่1,000 วอนเท่านั้นเอง ฉันไม่สามารถซื้อพวกมันได้ทั้งหมดหรอกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นของใหม่แกะกล่องเลย อ๋อ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วแหละ เพราะงั้นฉันจะมอบมันให้กับเธอนะ แต่ว่า มันไม่เป็นไรหรอก อ่ะนี่ แค่นี้มันก็ไม่ใช่ของใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องใจดีกับฉันขนาดนี้ก็ได้ ฉันแค่มองแววตาของเธอ ฉันก็รู้ออกแล้วว่าเธอคงจะรักน้องสาวของเธอมากจริงๆ เพราะงั้นเธอควรจะทำดีกับเขาในตอนที่เธอยังสามารถทำได้อยู่ หา เพราะถ้าไม่อย่างนั้น เธออาจจะต้องเสียใจในภายหลังก็ได้ เออคุณปู่ไม่ใช่ท่าน ท่านลุง คุณลุง คุณผู้ชายจะเรียกอะไรดีนะ อ๋อ จริงๆ เธอแค่เรียกฉันว่าเจ้าของร้านก็ได้นะ เออใช่ค่ะคุณเจ้าของร้าน อืม คุณเคยมีความรู้สึกเสียใจในเรื่องอะไรบ้างไหม อืม ฉันใช้ชีวิตมานาน มีหลายๆสิ่งที่ฉันรู้สึกเสียใจ แต่ว่ามันก็แค่ เฮ้ย นี่เราทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะ มันเป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะทำให้นายและก็ลูกสาวของนายสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ แต่ว่าไม่มีอะไรที่พวกเราสามารถทำได้หรอกนะ หลังจากมันผ่านไปแล้วน่ะ ฉันมั่นใจว่าเธอคงจะไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้แน่ เพราะงั้นจงทำดีกับน้องสาวของเธอซะ และอย่าทำอะไรที่เธอจะต้องเสียใจในภายหลัง จงกลับไปซะ ในขณะที่เธอยังทำได้อยู่ และฉันจะไม่ฆ่าเธอ ฮะ เขารู้ได้ยังไงกันว่าฉันจะฆ่าเขา ฉันรู้จักหน้าค่าตาของเด็กทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนั้น แต่ในเมื่อฉันไม่คุ้นหน้าเธอ เพราะงั้นอย่างน้อยๆ ฉันได้ลองตรวจสอบดู เธอบอกว่าเธอกำลังเรียนอยู่ในปีสุดท้ายใช่ไหม ช่างน่าเสียดายจริงๆนะ โรงเรียนนั้นเพิ่งสร้างขึ้นมาได้แค่2 ปีเท่านั้น บ้าจริง ฉันเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับกลิ่นคาวเลือดมาทั้งชีวิต นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าเธอจะสามารถกลบกลิ่นคาวเลือดบนมีดของเธอได้ด้วยน้ำหอมเพียงแค่นั้นน่ะ นี่เขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่นา ตอนนี้ฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฮะ อะไรกัน ฉันเป็นฝ่ายที่ถือมีดอยู่นะ แต่แล้วทำไมกัน ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าตัวฉันกลับเป็นฝ่ายที่จะต้องตายกันล่ะ ฮึม เฮ้ย ย่า อ่ะ เอาหนังสือไปสิ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้โกหกเกี่ยวกับน้องสาวของเธอ ฉันทำงานด้านสายนี้มาต้อง50 ปี แค่มองแววตาของเธอ ฉันก็ดูออกแล้วว่าเธอโกหกหรือว่าไม่ได้โกหก เธอมาจากบ้านเด็กกำพร้าอันทรงเกียรติเหมือนกับฉันใช่ไหม ตอนนี้พวกเขาก็ยังสอนเรื่องเดิมๆอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ เออฮะเออฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนั้นซะหน่อย ฉันเดาว่าเธอคงยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนนี้ ถ้าเกิดว่าองค์กรของพวกเราล้มเหลวในงานโปรเจกต์ของอาสาสมัคร นั่นมันก็หมายความว่ามันได้เวลาสำหรับแผน B แล้ว ฮะ แผน B อย่างนั้นเหรอ นี่เขาพูดเรื่องอะไรกัน เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้ว ฮะ ถ้าเกิดว่าเธอทำภารกิจล้มเหลว แม้แต่อาสาสมัครเองก็จะต้องถูกกำจัดไปด้วย แต่เดี๋ยวนะ นั่นมัน เขามีเลือดไหลออกมาจากเอวของเขา เฮ้ย โอ๊ย บ้าจริง ร่างกายของฉันมันไม่เคลื่อนไหวตามที่ฉันต้องการ อะไรกัน นี่นายมั่นใจเหรอว่าเขาอ่ะคือบีเอโทร เฮ้ยรุ่นพี่ ผมต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆ คุณเป็นนักฆ่าที่มีชื่อเสียงที่สุด แล้วก็รักษาตำแหน่งอันดับหนึ่งไว้ได้ทุกครั้ง จากความสำเร็จต่างๆของคุณ แต่ผมขอเดาว่าแม้แต่คุณเองก็เอาชนะมะเร็งไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม Codename Octopus เป็นระดับหัวหน้าองค์กรย่อย ความสามารถพิเศษไม่ทราบแน่ชัด เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว ทำไมนายถึงพยายามจะฆ่าฉันล่ะ ก็เพราะว่าหัวหน้าใหญ่รู้สึกไม่สบายใจนะสิ ไม่สบายใจเรื่องฉันอย่างนั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ มีคนนับพันกำลังไล่ล่าตัวคุณอยู่ มันไม่มีประโยชน์ที่พวกเราจะร้องไห้คร่ำครวญให้กับสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว เพราะว่ายังไงแล้ว รางวัลสำหรับค่าหัวของคุณคือ 7.6 พันล้านวอน 7.6 พันล้านอย่างนั้นเหรอ มันบังเอิญเท่ากับเงินที่อยู่ในบัญชีของฉันเลยนะ ใช่แล้วละ มันคือเงินที่คุณอุตส่าห์พยายามเก็บหอมรอมริบจากการทำงานมาตลอดชั่วชีวิตของคุณ แต่ว่าการที่เงินอันนั้นจะตกไปอยู่ในมือของคนอื่น มันช่างสุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะอย่างนั้นแล้วรุ่นพี่ ได้โปรดตายด้วยน้ำมือของผมเถอะนะ <laughs> เฮ้ยนี่คือสาเหตุว่าทำไมแกควรแอบขุดหลุมฝังศพของตัวเองอยู่อย่างเงียบๆทำไมแกต้องทำให้พวกเราปวดหัววุ่นวายด้วยกันนะ คือยา โอ้ย ผมคิดว่าเขาคงจะสลบไปแล้วล่ะ เฮ้ยฉันก็กังวลตลอดเวลาที่เดินทางมาถึงที่นี่มันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ รีบๆทำให้มันจบๆไปเถอะ ได้เลยครับ นี่มันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฉัน ฮ่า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  ฮะระเบิดแสงอย่างนั้นเหรอ บ้าจริง เขาหายไปแล้ว บ้าเอ้ยนี่เขาจงใจล่อพวกเรามาทางนี้นี่นะ เขาน่าจะยังไปได้ไม่ไกลมากเพราะว่าเขาเสียเลือดมากเลยนะ ครับได้ครับ ฮะ ฉันไม่สามารถสู้อย่างเต็มที่ได้ด้วยซ้ำ นี่ฉันแก่ตัวลงมากจริงๆด้วย พอลองมองย้อนกลับไปแล้ว ชั่วชีวิตของฉันมีแต่เรื่องงาน ในขณะที่คนอื่นๆได้เรียนหนังสือ ฉันต้องเลือดตกยางออกปีละ365วันเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้มีด ในขณะที่คนอื่นๆกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับความรักโดยการโทรศัพท์คุยกันนั้น ฉันต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการดักฟังจนเลือดเกือบออกหูแน่ และในตอนที่คนอื่นๆกำลังมีความรักแล้วก็ออกเดทกัน ฉันต้องกลายเป็นสายลับรัสเซียและใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความเหน็บหนาว ในขณะที่คนอื่นๆกำลังเริ่มสร้างครอบครัวและก็ใช้ชีวิตตามปกติ ฉันต้องหนีเอาตัวรอดจากภัยคุกคามนับไม่ถ้วนท่ามกลางกลุ่มผู้ก่อการร้าย ฉันเสี่ยงชีวิตของฉันทำงานมาตั้งหลายสิบปี แต่ว่าทุกๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อหัวหน้าคนใหม่ได้ก้าวเท้าเข้ามา ไอ้เจ้าแก่นั่นฉันอุตส่าห์คาดหวังอย่างสูงเพราะเห็นว่าเขามีชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ว่าเขากลับใจอ่อนลงจากอาการป่วยของเขาและก็การที่เขาแก่ตัวมากขึ้น มันคงได้เวลากำจัดเขาทิ้งแล้วสินะ ฉันอุตส่าห์ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่องานของฉัน มันไม่ใช่ว่าฉันต้องการชีวิตที่เลิศหรูอลังการอะไรหรอกนะ แต่ว่าชีวิตของฉันทั้งหมดมีค่าแค่นี้อย่างนั้นเองเหรอ เขาจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะตายแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะสูญเสียเงินก้อนนั้นไปไม่ได้เด็ดขาด เงินก้อนนั้น เฮ้ย ณ ภัตตาคารเจดีย์บุปผาเป็นฐานของออคโตปัสนั่นเอง บ้าจริง พวกเราจะจัดการเขาได้อยู่แล้ว และเงิน 7.6 พันล้านวอนนั่นก็จะต้องตกเป็นของฉัน ถ้าเกิดฉันฆ่าเขาสำเร็จ ใช่แล้ว แล้วทำไมถึงมีรางวัลระดับสูงขนาดนั้นสำหรับคนแก่แบบนั้นกันล่ะ ยังไงเขาก็เป็นตำนานละนะ เฮ้อใครจะไปสนเกี่ยวกับตำนานกัน ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะ ฉันถึงกับยอมทิ้งตำแหน่งแชมป์มวยไทยเพื่อมาใช้ชีวิตแบบนี้เลยนะ คอยดูฉันให้ดีๆล่ะ ฉันจะฆ่าเจ้าแก่บ้านนี้ให้ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต พวกนายรู้ไหม นั่นเป็นรูปภาพแรกที่ฉันถูกถ่ายนะ เฮ้ยใครกันนะ อะไรกันเปียโตรอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วฉันควรจะพูดว่า นั่นเป็นรูปภาพแรกของฉันที่เคยถูกแอบถ่ายเลย อ้าวไม่ใช่เขานี่นา ฉันคิดว่าเป็นเขาซะอีก เพราะว่าเขาแต่งตัวเหมือนกันเลย ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมฉันถึงตื่นมาอยู่ในสภาพนี้ อะไรนะนี่เขาบ่นพึมพำอะไรของเขาอยู่ เฮ้ยโทษทีนะ แต่นายมาผิดที่แล้ว ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เด็กนักเรียนอย่างนายควรจะมาอยู่นะ เพราะงั้น เฮ้ยเจ้าหนุ่ม ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ที่ไหน พาฉันไปหาออกโตปัสเดี๋ยวนี้นะ แทนที่จะมัวทำให้ฉันเสียเวลาดีกว่า หา อ๋อ งั้นนายก็เป็นคนที่ทำงานสายเดียวกันกับเรานี่นา แล้วนายมาที่นี่เพื่ออะไรอย่างนั้นหรอ แต่ยังไงก็ตาม ถ้านายทำงานสายเดียวกันแล้ว งั้นนายก็ต้องตายซะ หา นะนี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้กันล่ะ เขาป้องกันการจู่โจมของฉันด้วยมือข้างเดียวเลยอย่างนั้นหรอ นี่นายมั่นใจจริงๆหรอ ว่าเขาคือปีเอโต้นะ ใช่แล้ว เป็นฉันเอง โอ้ย ไอ้บ้านี่ ตบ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  อ๋อ อะไรนะนี่แกมาจากไหนกัน การใช้มีดเก่งถือว่าเป็นแค่พวกระดับ3นะนี่แกพูดบ้าอะไรอยู่ และการที่ชำนาญในการใช้อาวุธทุกอย่าง ก็ถือว่ามีความสามารถอยู่ในระดับชั้นที่2และสำหรับนักฆ่าชั้นหนึ่ง จะสามารถใช้ทุกอย่างเป็นอาวุธได้ หานะนี่เขาจะใช้หนวดปลาหมึกเป็นอาวุธอย่างนั้นเหรอ นะนี่แกกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่กันแน่ หา เฮ้ย เฮ้ย ตูม ทำไมกัน แกเป็นใครกันแน่ ค่าหัวของแกมีค่าต้อง 7.6 พันล้านวอน มีคนนับพันกำลังไล่ล่าตัวแกอยู่ เพราะงั้นรุ่นพี่ ได้โปรดตายด้วยน้ำมือของผมเถอะนะ <laughs> นี่เป็นรูปภาพของฉันรูปภาพเดียวที่พวกแกมีอย่างนั้นเหรอ ฉันปิเอโตรผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในงานด้านสายนี้ ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในร่างวัยหนุ่มของฉัน <laughs> ต่อให้มีพวกแกเป็นพันก็หาฉันไม่เจอหรอก พีเอโตรคนเก่าที่พวกแกกำลังมองหาอยู่นะ เขาได้ตายไปแล้ว อยู่ดีๆพีเอโตรก็ได้กลับเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ